นิทานธรรมะในพระไตรปิฎก เรื่อง พระสุวรรณสาม นิทานเรื่องนี้กล่าวถึงความกตัญญูของสุวรรณสาม ในอดีตสุวรรณสามเป็นลูกของฤาษีสองตนซึ่งตาบอดทั้งพ่อและแม่ ฤาษีสองตนฝากชีวิตไว้กับลูกชาย ลูกชายได้ทำหน้าที่ของการดูแลไม่ขาดตกบกพร่อง ออกไปหาน้ำและอาหารให้เป็นประจำ สุวรรณสามมีความกตัญญูอย่างแรงกล้า วันหนึ่ง ขณะที่สุวรรณสามกำลังหาน้ำให้พ่อแม่อยู่นั้น พระราชาแห่งเมืองพาราณสีเสด็จเข้ามาเห็นเข้า ทรงเข้าใจผิดว่า สุวรรณสามเป็นคนเฝ้าบ่อน้ำ จึงแผลงศรยิงสุวรรณสามให้ล้มลง สุวรรณสามยังไม่สิ้นใจ ได้กล่าวธรรมเรื่องความกตัญญูให้พระราชาได้ฟัง จนพระราชาสำนึกผิดอย่างรุนแรง และสัญญาว่าจะดูแลฤาษีสองตนซึ่งเป็นพ่อแม่ของสุวรรณสามแทน หลังจากนั้นด้วยบุญกุศล พระอินทร์จึงมาช่วยเหลือ ให้สุวรรณสามฟื้นคืนชีพ และพ่อแม่ของเขาก็ได้ดวงตากลับคืนมาอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญู ความเมตตา และผลแห่งความดี ยังคุ้มครองผู้ประพฤติดีเสมอ